อย่าว่าแต่พี่งงเลย
เออ
คนในพรรคเขายังงง
เออเออ
เออ คนในพรรคเองเขายังงง ก็ถึงขนาดขึ้นจอดำกันเอง
ค่ะ
เขาก็ต้องคุยกันนะ
อืม
ถึงเวลาที่ทางพรรคเขาต้องคุยกันแล้วนะ
อืม
ว่าบทบาทและจุดยืนของเขาแท้จริงคืออะไร
ค่ะ
เป็นเพียงแค่คำพูดที่ฉันชอบเนี่ย
อืม
ฉันชอบคำพูดเขามากเลยนะ
อืม
ว่าเขาจะรณรงค์เรื่องความเท่าเทียมทางเพศ
ค่ะ
สู้เพื่อสิทธิสตรีกันขึ้นมากขึ้นหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าเป็นพอ
ค่ะ แต่พอถึงเกิดวิกฤตนี้ขึ้นมาจริงๆ
พอเกิดวิกฤตจริงๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นี่คือคำถามสังคมที่ตั้งคำถามกับพรรคนี้แน่นอน
ควรจะมีวิธีการยังไงที่พี่บุ๋มคิดว่ามันจะเหมาะสมกับสถานการณ์นี้ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งโหวตอะไรอย่างนี้หรอก
ไม่ต้องรับได้ไหม
เพราะยิ่งโหวตอ่ะ
เออ
เพราะยิ่งโหวตอ่ะมันยิ่งดูทำให้พรรคดูแย่
โหวต อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่รู้สึกแย่ก็คือ คุณเอาผู้หญิงไปนั่งซักอยู่ในนั้นอ่ะตั้งกี่ชั่วโมง คุณไม่ใช่ตำรวจคุณมีสิทธิ์อะไรเอาไปซัก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการจะสู้เพื่อความถูกต้อง แล้วต้องไปนั่งต่อหน้าผู้คนเยอะแยะมากมาย
อืม
แล้วบอกว่าฉันโดนไอเนี้ย
ทำอย่างนั้นอย่างนี้
เพื่อนของคุณเนี่ย
อืม
ทำแบบเนี้ย และผลออกมาคือเหมือนแค่ เหมือนแค่คุณจัดการอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ก็แค่หยุดบทบาท
อืม
แต่มันก็ยังเดินอยู่ในนั้นน่ะ
อืม
อารมณ์เหมือนเวลาที่พี่ทำคดี แล้วพี่ต้องสู้กับทหาร
ค่ะ
พี่ไม่รู้เลยว่าคดีถูกตัดสินยังไง
ค่ะ
ทหารคนนั้นถูกตัดสินยังไง และมันคือความเจ็บปวดของผู้เสียหายและของเหยื่อนะ
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่าในในส่วนนั้นเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเขาตัดสินยังไง แต่เขาบอกเขาเขาจัดการกันเอง
อืม
เหมือนกันเลย ไม่ต่างกับระบบทหารเลยที่พรรคกำลังทำ
ค่ะ แต่เปิดเผยผลโหวตว่าใครโหวตยังไงเนี่ย ตอนนี้
มันไม่มีประโยชน์
ไม่เห็นอืม
อันนี้ไม่มีประโยชน์ อันนี้เหมือนตามว่าใครพวกใคร
อืม อืม
อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนพี่ว่ามันเหมือนอนุบาลตีกัน
อืม มันเลยถูกมองว่า เฮ้ย พวกกันอุ้มกันหรือเปล่า ขนาดคนที่ถูกกล่าวหาเออ
แต่แค่ดูผลโหวตพอคือพี่จะดูแค่ผลโหวตโดยรวมพอ เพราะนี่คือดูภาพใหญ่ของพรรค
ค่ะ
มติพรรคคืออะไร
อืม
และคุณมีการจัดการยังไงกับเรื่องแบบนี้
ค่ะ
ทั้งๆที่คุณพูดเปล่าเปล่าว่าคุณไปไม่ชอบเรื่องแบบนี้
อืม
คุณจะส่งเสริมเรื่องสิทธิสตรีหรือความเท่าเทียมทางเพศทุกสิ่งทุกอย่างบลาบลาบลาหรือลดความเหลื่อมล้ำอะไร แล้วคุณทำหมดเลย
ค่ะ
แค่นั้นเอง